หญิงรฐาอำลาเสือชะนีเก้งปิดตำนานห้าปีซิทคอมสายฮาค่ะต้องบอกว่างานเลี้ยงเนี่ยย่อมมีวันเลิกราค่ะหญิงรฐาประกาศอำลาจอเสือชะนีเก้งสิ้นสุดลงแล้วค่ะห้าปีที่ตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นล่าสุดทำเอาแฟนคลับใจหายเหมือนกันเลยค่ะล่าสุดถึงด้านของหญิงรฐานักแสดงสาวชื่อดังออกมาประกาศอำลาจอเสือชะนีเก้งหลังจากที่สร้างความสุขความสนุกมามากกว่าห้าปีโดยหญิงเองนะคะออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่างานเลี้ยงเนี่ยย่อมมีวันเลิกรา เหมือนเดิมออกจากบ้านที่ครอบครัวมีแต่รอยยิ้มและความอบอุ่นอีกครั้งห้าปีกับการตื่นมาเจอพี่น้องทีมงานนักแสดงในทุกๆวันจันทร์อังคารคงเหงาและคิดถึงทุกคนมากๆหลังจากนี้เก็บมันเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขหัวเราะร้องไห้อยู่ภายในสตูนี้ด้วยกัน แฮชแท็ก เสือชะนีเก้งเรียกได้ว่าต่อมาเนี่ยแฟนคลับละครต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามและรู้สึกใจหายเพราะทุกตัวละครนั้นมีความสนุกและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดีมากๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ